พ่อรวยสอนลูกโรเบิร์ตคิโยซากิ สรุปสั้นจบในคลิปเดียว Motivation Podcast สวัสดีครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ในช่องของ Motivation Podcast เนี่ยสรุปหนังสือคอนเซปต์ก็คือสั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ ในการที่จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม เป็นเดือนเป็นปีสำหรับบางท่านนะครับ แต่ว่าคุณสามารถจบครบในคลิปเดียวได้เลย ไปฟังกันครับ หนังสือพ่อรวยสอนลูก พ่อรวยเปรียบเสมือนความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับด้านการเงิน พ่อจนเปรียบเสมือนความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะเพียงความเชื่อที่แตกต่างกัน สามารถส่งผลต่อความคิด การตัดสินใจ การกระทำและผลลัพธ์อย่างมหาศาลได้ เพราะฉะนั้น ความเชื่อจะกำหนดพฤติกรรมทางการเงิน ความเชื่อจะกำหนดผลลัพธ์ทางการเงินของเรา โรเบิร์ตคิโยซากิเขาได้เปรียบเลยว่า เป้าหมายของเกมการเงินก็คือ การพยายามออกจากสนามแข่งหนูที่วิ่งวนอยู่ที่เดิมไม่รู้จักจบสิ้น การออกจากสนามแข่งหนูไม่ใช่เรื่องยาก แต่ความกลัวต่างหากที่ฉุดรั้งเราไว้ โลกทุกวันนี้เพียงแค่ไปโรงเรียนเรียนให้เก่งและหางานที่มั่นคง ไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วจริงไหมครับ ความแตกต่างระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างก็คือ การกำหนดอนาคตของตัวเอง และการยอมให้คนอื่นเป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง เพราะฉะนั้นจงหาเวลาเรียนรู้เรื่องการเงิน สอนคนที่รักให้รู้จักจัดการเรื่องการเงิน นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง หลายครั้งพี่ๆเคยได้ยินในเรื่องของเงินหายากฉันไม่ใช่ธนาคารนะที่จะมาขอเงินเยอะแยะมากมาย จากพ่อแม่ของเราจากปู่ย่าตายายไหมครับ พวกเขามักจะบอกเราว่าเงินหายากใช่ไหมครับ และนั่นเป็นสาเหตุครับที่ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยมีความเชื่อเรื่องการเงินแบบผิดๆถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากไม่ได้รู้จักจัดการเรื่องการเงิน เพราะว่าพ่อแม่นะครับไม่ได้บอกในเรื่องของความเชื่อการเงิน พวกเขามักจะบอกแค่ว่าเงินหายาก เพราะฉะนั้นความรู้ทางด้านการเงินเท่านั้น ที่จะช่วยแก้ปัญหาการเงินของเราได้ และความเชื่อด้านการเงินที่ถูกต้องเท่านั้น ที่ช่วยแก้ปัญหาทางการเงินของเราได้ครับ เหตุผลหนึ่งที่คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลง เพราะว่าโรงเรียนไม่ได้สอนวิชาการเงินครับ โรงเรียนสอนแค่วิชาการและวิชาชีพเท่านั้น โรงเรียนไม่ได้สอนเรื่องความเชื่อทางด้านการเงินครับ ชีวิตของคนเรามีผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ก็เพราะว่าวิธีคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน วิธีคิดที่แตกต่างระหว่างพ่อจนพ่อรวยดังนี้ครับ พ่อจนมักจะบอกว่าความรักเงินเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย พ่อรวยการขาดเงินเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย พ่อจนมักจะพูดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก พ่อรวยชอบพูดว่าทำยังไงถึงจะซื้อได้ล่ะ พ่อจนมักไม่ค่อยชอบคิดเรื่องเงิน พ่อรวยชอบฝึกให้สมองทำงานด้วยการคิดเรื่องเงินอยู่เสมอ พ่อจนไม่รวยก็เพราะว่าพ่อมีลูก พ่อรวยพ่อต้องรวยเพราะว่าพ่อมีลูก พ่อจนเรียนให้เยอะๆจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคงนะลูก พ่อรวยเรียนมากๆจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคงนะลูก พ่อจนเงินทองจะต้องปลอดภัยไว้ก่อน พ่อรวยเงินทองจะต้องรู้วิธีจัดการกับความเสี่ยง พ่อจนบ้านเป็นการลงทุนและทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดนะลูก พ่อรวยบ้านเป็นหนี้สินนะลูก พ่อจนพยายามประหยัดเพื่อสะสมทุกบาททุกสตางค์ในขณะที่พ่อรวยใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุน พ่อจนพูดว่าชาตินี้ไม่ได้รวยแน่ในที่สุดมันก็เป็นจริงพ่อรวยชอบคิดว่าตนเองรวยในที่สุดมันก็เป็นจริงพ่อจนมองว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญในขณะที่พ่อรวยมองว่าความรู้ทางการเงินคืออำนาจเพราะฉะนั้นพ่อรวยจะศึกษาเรื่องการเงินและส่งต่อความเชื่อด้านการเงินสู่ลูกสู่หลานและทุกคนในครอบครัว พ่อจนมองว่าควรขยันเรียนจะได้รับปริญญาได้รับเงินเดือนสูงๆพ่อรวยบอกว่าให้เรียนเพื่อจะได้รวยเพื่อจะได้เข้าใจว่าใช้เงินทำงานให้เราได้อย่างไร พ่อจนทำงานเพื่อเงินพ่อรวยไม่ทำงานเพื่อเงินแต่ให้เงินทำงานเพื่อเรา จงระวังความคิดและสิ่งที่เราฟังเพราะความจนไม่ได้จนเพราะมีรายได้น้อยแต่เพราะความคิดมันน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างหากซึ่งส่งผลต่อการกระทำในที่สุด เงินก็คืออำนาจแต่ที่มีอำนาจมากกว่าเงินก็คือการศึกษาวิชาการเงินเงินได้มาแล้วก็เสียไปแต่ความรู้ความเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไรจะช่วยให้เรามีอำนาจเหนือเงินและใช้มันสร้างความร่ำรวยได้ตลอดไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไรพวกเขาเหล่านี้จึงต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำงานเพื่อเงินถ้าอยากรวยจะต้องรู้วิธีหาเงินเรียนรู้ด้านการเงินเข้าไปสู่โลกแห่งการเงิน โลกแห่งความเป็นจริงคือบทเรียนที่ดีที่สุด โลกไม่เคยสอนอะไรเราด้วยวิธีพูดหรือเลคเชอร์หรอกครับโลกจะผลักเราไปข้างหน้าแล้วบอกเราว่าเรียนรู้สิเรียนรู้สิเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้หลายท่านมีปัญหาด้านการเงินจงเรียนรู้มากกว่าโทษว่ามันเป็นปัญหานะครับ คนส่วนใหญ่ต้องการให้คนอื่นเปลี่ยนแต่สิ่งที่ทำง่ายกว่าก็คือการเปลี่ยนตัวของเราเองครับคนส่วนใหญ่พอเวลาที่พวกเขาเจอปัญหาก็จะหางานใหม่ที่ดีกว่าเงินเดือนมากกว่าพวกเขาคิดว่าการหางานใหม่จะช่วยแก้ปัญหาได้ซึ่งส่วนมากก็พบว่าไม่ใช่ครับ เราเรียนรู้การใช้เงินทำงานจากชีวิตจริงได้ซึ่งบทเรียนนี้ไม่ได้มีในห้องเรียนครับ ความกลัวจะทำให้เรายังต้องเป็นลูกจ้างอยู่เพราะว่ากลัวไม่มีเงินจ่ายหนี้สินกลัวไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตกลัวจะถูกออกจากงานกลัวไม่มีเงินกลัวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ และนี่ก็เป็นผลจากการเรียนเพื่อเป็นลูกจ้างเพื่อมาทำงานเพื่อเงินการเรียนรู้วิธีใช้เงินทำงานเป็นวิชาที่คุณจะต้องเรียนรู้ชั่วชีวิตครับการเรียนรู้เรื่องเงินนั้นไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งเรียนก็ยิ่งต้องรู้ว่าต้องเรียนมากขึ้นกว่าเดิม คนส่วนใหญ่ทำงานรับเงินเดือนใช้จ่ายและก็มีหนี้ก็ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นเพื่อเรียกเงินมากขึ้นนะครับซึ่งวิธีนี้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องการเรียนรู้วิธีการใช้เงินทำงานต่างหากที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ความกลัวว่าจะไม่มีเงินทำให้คนเราต้องทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นเมื่อได้รับค่าจ้างแล้วก็เกิดความอยากได้สิ่งโน้นสิ่งนี้เช่นช้อปปิ้งนะครับทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับกลัวไปทำงานได้เงินเป็นหนี้แล้วก็กลัวต่อไปจริงไหมครับ เราทุกคนเนี่ยอยากจะได้สิ่งที่ดีมากกว่าเสมอ จึงทำงานเพื่อสนองความต้องการเหล่านั้น ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขสบาย แต่มันไม่ยั่งยืนหรอกครับ เราจึงต้องหาเงินเพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วเราทำงานหนักก็เพื่อจะหาความสุขสบายให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นสักที คนจำนวนมากชอบพูดว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรหรอก พวกเขากำลังหลอกตัวเองครับ เพราะว่าที่พวกเขายอมทำงานในฐานะลูกจ้างวันละ 8-10 ชั่วโมงเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อเงิน อย่าให้อารมณ์เป็นตัวกำหนดการกระทำ แต่จงใช้สมองกำหนดการกระทำ ความยากจนมีสาเหตุมาจากความกลัว เราควรจะมีชีวิตอยู่ด้วยความหวัง ความฝันและความสุขให้มากที่สุดนะครับ โรงเรียนสอนให้นักเรียนทำงานเพื่อเงิน แต่ไม่เคยสอนวิธีควบคุมอำนาจของเงินสักที ความกลัวความโลภของเรา มันคืออุปสรรคครับ และวิธีเดียวที่จะควบคุมมันได้ก็คือ ควบคุมในเรื่องของความกลัว ความโลภ จะต้องเผชิญหน้ากับมัน อย่าหนีจากมันนะครับ เอาชนะมันด้วยการเลือกคิดในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง แทนที่จะลุกขึ้นไปทำงานทุกเช้าเพราะว่าความกลัว เราควรหยุดและตั้งคำถามว่า การทำงานให้หนักขึ้นจะช่วยแก้ปัญหาหรือไม่ เมื่อปราศจากความกลัวแล้ว เราจะมีอิสระทางความคิด เราจะสามารถมองเห็นโอกาสที่ผ่านเข้ามา เห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่คุณเห็นครับ คนจำนวนมากกำลังให้ความสำคัญต่อเงินมากเกินไป สิ่งที่มีค่ามากกว่าคือการศึกษาเรื่องเงินต่างหากครับ มีโอกาสก็ฟังพอดแคสต์การเงินซะบ้าง อ่านหนังสือการเงิน เข้าสัมมนาการเงินบ้างนะครับ การที่รู้จักเตรียมตัวให้เป็นคนที่ยืดหยุ่น เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ จะทำให้เราร่ำรวยได้มากขึ้น ความรู้จะช่วยแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะต้องลงทุน ลงทุนความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ และการสร้างความร่ำรวย ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแต่ขาดความรู้ ไม่ช้าไม่นานเงินก็จะหายหมดไป การมีเงินมากๆ ไม่สำคัญเท่ากับการรู้จักวิธีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การรู้จักวิธีเกี่ยวกับการรักษาการเงิน การรู้จักวิธีที่จะคิดเกี่ยวกับการเงินให้อยู่กับเราตลอดไป บางครั้งคุณบอกว่าคุณอยากร่ำรวย แต่บางครั้งคุณก็ไปสนใจเรื่องคนอื่นมากเกินไปนะครับ ที่ไม่ใช่ความรู้ด้านการเงิน ถ้าอยากรวยจะต้องมีความรู้เรื่องการเงิน ใฝ่หาความรู้เรื่องการเงิน ฟังเกี่ยวกับการเงินเยอะๆครับ หากต้องการรวย บัญชีเป็นวิชาสำคัญที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย การคิดเงินคิดตัวเลขต่างๆ เป็นวิชาที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย กฎของการเงินก็คือว่าจะต้องรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สิน อะไรคือหนี้สิน และจงซื้อทรัพย์สินหากต้องการรวย คนรวยเพิ่มทรัพย์สิน คนจนและชนชั้นกลางจะเพิ่มหนี้สิน โดยคิดไปว่ามันคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินคือการเอาเงินใส่กระเป๋า หนี้สินคือการเอาเงินออกจากกระเป๋า บ้านไม่ใช่การลงทุนที่ดี เพราะตามมาด้วยรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น กระแสเงินสดก็ไหลออกทางช่องทางรายจ่ายมากยิ่งขึ้น การตัดสินใจซื้อบ้านแพงเกินไป แทนที่จะนำเงินก้อนนั้นไปลงทุนอย่างอื่น มีผลเสียต่อชีวิตของคนเรา สูญเสียเวลา เวลาที่น่าจะทำให้ทรัพย์สินอื่นๆเติบโตได้ สูญเสียเงิน สูญเสียเงินทุน เงินก้อนที่จะใช้ในการลงทุน สูญเสียโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์ด้านการลงทุน คนส่วนใหญ่เมื่อมีรายรับมากขึ้น รายจ่ายก็มากขึ้นตามเป็นเงานะครับ สนามแข่งหนูเท่ากับรายได้มากขึ้น เท่ากับซื้อของมากขึ้น ก็คือมีรายจ่ายมากขึ้น เท่ากับหนี้สินเพิ่มขึ้น เท่ากับคุณต้องทำงานหนักมากขึ้น คนรวยยิ่งนานยิ่งรวยขึ้นเพราะว่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นสร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไม่มีพื้นฐานความรู้ด้านการเงินจึงต้องอยู่อย่างระมัดระวังเพราะว่าภาระหนี้สินบัตรเครดิตต่างๆทำให้ไม่กล้าหยิบฉวยโอกาสต่างๆโอกาสที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เรามักจะคิดว่าเราตัวเล็กตัวน้อยเพราะว่าเราเป็นหนี้จริงไหมครับดังนั้นรายได้ที่มาจากแหล่งทางเดียวก็คือเงินเดือนทำให้ชีวิตคุณอยู่ได้ไม่เพียงพอหรอกครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนักลงทุนหรือหารายได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่า1ช่องทาง หากเราเป็นลูกจ้างเรากำลังทุ่มเทเพื่อคน3กลุ่มก็คือกำลังทำงานให้กับนายจ้างทำงานเพื่อเลี้ยงรัฐบาลและทำงานเพื่อเลี้ยงนายธนาคารก็คือจ่ายค่าบ้านค่าดอกเบี้ยหนี้บัตรเครดิตจริงไหมครับปัญหาก็คือยิ่งคุณทำงานมากยิ่งต้องจ่ายมาก เป้าหมายก็คือการเอาเงินรายได้จากทรัพย์สินกลับไปลงทุนในทรัพย์สินอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ทรัพย์สินที่โตขึ้นและสร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆจนไม่ต้องออกแรงอีกต่อไป คำจำกัดความสำหรับความมั่งคั่งทางการเงินก็คือการที่เราไม่ต้องทำงานก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ได้วัดที่ตัวเลขในช่องทรัพย์สินและหนี้สินที่เต็มไปด้วยรายการต่างๆที่สรุปไม่ได้ว่ามีค่าหรือมีความจำเป็นหรือไม่ จำนวนเงินที่สามารถสร้างการทำงานให้เราได้เป็นเครื่องวัดความมั่งคั่งและความมั่นคงและความอยู่รอดทางการเงินคำว่าแค่ไหนถึงจะรวยไม่ได้มีคำตอบตายตัวหรอกครับมันขึ้นอยู่กับว่าคำจำกัดความของแต่ละคน ปัญหาของระบบการศึกษามุ่งให้จบมาทำงานตามที่เราเรียนจนลืมไปว่าเรากำลังทำงานให้คนอื่นอยู่และไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย ถ้าต้องการมีความมั่นคงทางการเงินต้องทำธุรกิจที่ทำให้ทรัพย์สินเติบโตเพิ่มมากขึ้นแต่ต้องเป็นธุรกิจที่เราชอบมันด้วยนะครับ ถ้ายังอยากเก็บงานประจำไว้ให้เริ่มด้วยการลงทุนทุกบาทลงไปในทรัพย์สินที่ไม่ใช่หนี้สิน ควรจำกัดรายจ่ายให้น้อยที่สุดลดภาระหนี้สินและสร้างทรัพย์สินให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าไม่เอารายได้มาจากการซื้อทรัพย์สินก็จะไม่มีความมั่นคงทางการเงินคนรวยซื้อความสบายทีหลังแต่ชนชั้นกลางกับคนจนมักซื้อความสบายก่อนสิ่งอื่นใดเช่นรถบ้านหลังใหญ่ๆเพชรเพื่อเอามาประดับสร้างภาพลักษณ์ในสังคมคนรวยจะสร้างทรัพย์สินขึ้นมาก่อน พอมันทำรายได้ให้มากพอจึงนำรายได้นั้นไปซื้อความสะดวกสบายความสบายหรือสิ่งฟุ่มเฟือยเป็นรางวัลจากผลของการลงทุนในทรัพย์สินที่ผ่านมา ถ้าทำงานเพื่อเงินอำนาจอยู่ในมือนายจ้างแต่ถ้าใช้เงินทำงานอำนาจจะอยู่ในมือของเราจงถามกับตัวเองว่าเรากำลังทำงานให้กับใครทำให้ใครรวยขึ้นความรู้4อย่างที่เป็นหลักสำคัญของไหวพริบทางการเงินซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากรวยคุณจะต้องมี4สิ่งนี้ครับความรู้ทางด้านบัญชีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนความเข้าใจตลาดความรู้เรื่องกฎหมาย คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนกล้าไม่ใช่คนฉลาดถ้าจะเก่งเรื่องการเงินต้องมีความรู้และความกล้าทำไมต้องรู้เรื่องการเงินคำตอบก็คือเพื่อจะได้มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นเกี่ยวกับการเงิน ถ้าไม่รู้เรื่องการเงินโลกใบนี้จะเป็นโลกที่น่ากลัวมากสำหรับเราความรู้เป็นสมบัติที่แพงที่สุดความไม่รู้เป็นความเสี่ยงที่มากที่สุดและความเสี่ยงมีอยู่ทั่วไป จงเรียนรู้ที่จะลงทุนกับตัวเองในเรื่องของการเรียนรู้ทางด้านการเงินให้มากที่สุด จะเป็นสัมมนา พอดแคสต์ คอร์สออนไลน์ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นหนังสือที่คุณอ่าน หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ทางด้านธุรกิจที่คุณอาจจะมีโอกาสเจอกับนักธุรกิจ เพื่อนๆที่ทำในวงการธุรกิจนะครับ การลงทุนในการศึกษาความรู้เรื่องการเงินสำคัญมากกว่าการลงทุนใดๆทั้งนั้น ยิ่งฉลาดมากจะยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้น ยิ่งเรียนมากยิ่งรู้มาก ยิ่งรู้มากก็จะยิ่งเห็นโอกาส ยิ่งเห็นโอกาสก็จะยิ่งทำเงินได้มากขึ้น ลูกจ้างทำงานพอที่จะไม่ให้ถูกไล่ออก และนายจ้างก็จะจ่ายค่าจ้างพอที่จะไม่ให้ลูกจ้างลาออก ผลลัพธ์ก็คือ ลูกจ้างไม่เคยก้าวไปทางไหนได้ไกล จะติดอยู่กับความมั่นคงของงาน เงินเดือน ซึ่งเป็นเพียงรางวัลระยะสั้น แต่จะกลายเป็นปัญหาระยะยาว จงทำงานเพื่อประสบการณ์และการเรียนรู้ที่จะได้รับมากกว่า เพื่อจะได้รับค่าตอบแทนเฉยๆแทนที่จะมุ่งเน้นความรู้ความชำนาญด้านเดียว ให้ใฝ่หาความรู้ที่หลากหลาย แทนที่คุณจะหาแต่เงิน เราอาจจะมีรายได้น้อยในระยะแรก แต่ในบั้นปลายจะได้ผลตอบแทนที่งดงาม แม้ว่าคุณจะมีความรู้ไหวพริบทางด้านการเงิน แต่บางครั้งก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สาเหตุมาจากความกลัวที่มีอยู่ภายใน ความคิดด้านลบ ทัศนคติ ความขี้เกียจ นิสัย และอาจจะหมายถึงความหยิ่งทะนงตนก็ได้ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณกลัวความเสี่ยง ถ้างั้นคุณก็จงเริ่มให้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ทุกคนที่มีความกลัวทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่า คุณจะมีวิธีจัดการมันอย่างไร คนจนกับคนรวยต่างกันตรงที่วิธีจัดการกับความกลัว คนส่วนมากฝันถึงเงินล้านกันทั้งนั้นแหละครับ แต่กลัวที่จะสูญเสียเงิน จึงไม่มีโอกาสไปถึงสวรรค์ก่อน ถ้าต้องการความร่ำรวยจะต้องโฟกัสวางไข่ทีละหลายๆฟอง ในตะกร้าเพียงไม่กี่ใบ อย่าเอาไข่ไม่กี่ฟองใส่ลงไปในหลายๆตะกร้า ถ้าพบว่าตัวเองกำลังขี้เกียจถึงแม้ว่าจะอยากรวย ให้ถามตัวเองว่า เราจะได้อะไรจากการกระทำนี้บ้าง เช่น บ้าน รถ ครอบครัวสุขสบาย จงเติมความอยากให้ตัวเองอยู่เสมอ มันจะเป็นเชื้อเพลิงให้เราได้เรียนรู้เรื่องการเงินมากที่สุด จงจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ช่องทรัพย์สินสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด จงจ่ายให้ตัวเองอย่าเพิ่งจ่ายให้คนอื่นก่อนนะครับ ความรู้ทำให้ได้เงิน ความไม่รู้ทำให้เสียเงิน เพราะฉะนั้นจึงต้องลงทุนกับตัวเองด้านความรู้ให้มากๆ อย่าเสียดายเงินที่จ่ายไปค่าความรู้ที่คุณได้ไปเรียนรู้อะไรต่างๆ เพราะว่าความรู้จะทำเงินได้ มันอยู่ที่ว่าคุณเอาไปใช้หรือเปล่า ทุกครั้งที่คุณทะนงตนว่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว หรือไม่ก็คิดว่าความรู้นั้นฉันเคยฟังแล้ว คุณมักจะเสียเงินทุกทีจริงไหมครับ จงขวนขวายหาความรู้จากหนังสือหรือผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ จงเข้าไปสู่การเรียนรู้ทางด้านการเงิน สิ่งสำคัญสำหรับการร่ำรวยก็คือ เรามีความมุ่งมั่นมากพอที่จะรวยหรือเปล่า วิธีหาเงินจะต้องใช้ไหวพริบทางการเงิน ซึ่งมีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วครับ แต่วัฒนธรรมการศึกษาทำให้สิ่งนี้มันไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น ผู้ใหญ่มักจะมองว่าเงินเป็นกิเลส อย่ามีเงินเยอะเลยเดี๋ยวมันเป็นกิเลสนะลูก เราจะได้ยินอย่างนี้บ่อยๆใช่ไหมครับ การสร้างความอยากและความไม่อยากให้กับตัวเอง เช่น ไม่อยากทำงานไปตลอดชีวิต หรืออยากจะเป็นอิสระ มีเวลา มีชีวิตเป็นของตัวเอง นิสัยการเงินและการใช้เงินจะสะท้อนให้เห็นตัวตนของเราเสมอ เรามีอิสระในการเลือก ทุกครั้งที่มีเงินอยู่ในมือ เราจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกอนาคตของเรา จงเลือกคบเพื่อนด้วยความระมัดระวัง เช่น คนมีเงินมักจะคุยแต่เรื่องเงินเงินทองเรื่องการลงทุนทำให้เราได้รับความรู้ไปด้วย หากเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ก็ไม่มีโอกาสที่จะรวยหรอกครับ ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ แม้จะมีเงินก็จ่ายจนหมด เงินคือความคิด ถ้าต้องการมีเงินมากขึ้นก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด หลายคนที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มจากเปลี่ยนความคิดเล็กๆนี่แหละครับ จึงกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา จงเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ แม้ว่าตอนนี้เงินจะขาดในมือ แต่จงให้ความรัก ความเป็นมิตร ความรู้ ให้รอยยิ้ม และเราจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมาในที่สุดครับ หากต้องการเรียนรู้เรื่องการเงิน จงฝึกที่จะสอนคนอื่น แล้วเราจะรู้เรื่องการเงินมากขึ้น และไม่ใช้เงินจากบัตรเครดิต ซื้อความฟุ่มเฟือย แต่ว่าจงใช้เพื่อซื้อทรัพย์สิน หากต้องการเป็นนายผู้ควบคุมเงิน ต้องฉลาดกว่าเงิน หากปล่อยให้เงินฉลาดกว่า จะตกเป็นทาสของเงินไปตลอดชีวิต จงหาบุคคลเป็นแรงบันดาลใจและท่องไว้ว่า ถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ จงศึกษาและหาความรู้เรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มแต่เนิ่นๆซะตั้งแต่ตอนนี้ ซื้อหนังสือมาอ่าน เข้าสัมมนาฝึกฝน สิ่งที่คุณจะต้องระวังให้มากเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือ ความกลัวและความโลภ ซึ่งสองอย่างนี้มันจะทำให้คุณตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างไร้เหตุผลเลยทีเดียว ความกลัวและความโลภเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่คุณมีเงิน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเกลียดเงินนะครับ แค่รู้จักวิธีการใช้เงินแค่นั้นเอง หนทางสู่ความมั่งคั่งยังอีกไกล ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ถนนสู่ความมั่งคั่งนั้นทอดยาวจนสุดลูกหูลูกตา มันไม่ง่ายที่หัวใจและขาของคุณจะแข็งแกร่งตลอดเส้นทางหรอกครับ บางครั้งคุณก็ต้องเจอมรสุมชีวิตเข้ามาบ้าง บางครั้งราคาหุ้นขึ้นตัวแดง บางทีเป้าหมายทางการเงินก็เริ่มเดินหนีจากระยะสายตา คุณจะต้องสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองให้ได้ วิธีการเพิ่มแรงจูงใจที่มีประสิทธิภาพก็คือ เขียนรายการสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เช่น ฉันไม่ต้องการมีชีวิตเหมือนพ่อแม่ ฉันต้องการปลดหนี้สินภายใน3 ปี มองรายการเหล่านี้ทุกครั้งเพื่อเตือนความจำว่าทำไมคุณจึงต้องอดทนสู้ต่อเส้นทางความมั่งคั่งนี้ อีกวิธีการหนึ่งที่หลายคนใช้ก็คือ จ่ายเงินให้ตัวเองก่อนจะจ่ายบิลบัตรเครดิตนะครับ การมีเงินมากๆ ไม่สำคัญเท่ากับการรู้จักวิธีรักษาเงินให้อยู่กับเราตลอดไป พ่อจนจะเน้นให้อ่านมากๆ พ่อรวยจะเน้นให้เรียนเรื่องการเงินให้มากที่สุด คนรวยเพิ่มทรัพย์สิน คนชั้นกลางเพิ่มหนี้สิน โดยเข้าใจว่าเป็นทรัพย์สิน ถ้าอยากรวยจะต้องเข้าใจตัวเลขและคำอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเลข เครื่องวัดฐานะทางการเงินก็คือ ถ้าเราหยุดทำงานวันนี้เราจะมีเงินประทังชีวิตต่อไปอีกนานเท่าไหร่ เป้าหมายชีวิตของคุณคือ การมีอิสรภาพทางการเงินหรือเปล่าครับ ถ้าต้องการมีให้ศึกษาเรื่องการเงินให้มากที่สุด หลักการสำคัญของพ่อรวยสอนลูกก็คือนำรายได้จากทรัพย์สินกลับไปลงทุนในช่องทางหนี้สิน เพื่อขยายขนาดของช่องทรัพย์สินให้โตมากขึ้น อุปสรรคทางการเงินส่วนหนึ่ง มาจากการที่เรายอมทำงานเพื่อคนอื่นตลอดชีวิต ถ้าไม่เอารายได้มาซื้อทรัพย์สิน คุณก็จะยังไม่มีความมั่นคงทางการเงินอยู่ต่อไป รากฐานของคนชั้นกลางเนี่ยคือไม่กล้าเสี่ยงทำให้ยึดติดอยู่กับเงินเดือน และการทำงานที่อย่างเหนียวแน่น เพราะฉะนั้นพวกเขาจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย หลายคนคงไม่เคยคิดถึงข้อแตกต่างระหว่างอาชีพกับธุรกิจคำถามก็คือ คุณทำธุรกิจอะไร คุณทำอาชีพอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยโรเบิร์ตคิโยซากิบอกว่า ผมแนะนำให้คุณทำงานประจำไป แล้วค่อยๆ สร้างธุรกิจ ด้วยการลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ ทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่ลงไปในช่องทรัพย์สิน จงอย่าให้ไหลออกมา จงให้เงินนั้นทำงานให้กับคุณ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นทำงานให้เต็มที่ พร้อมๆกับสร้างช่องทรัพย์สินของคุณให้ใหญ่โตมากขึ้น คนรวยซื้อความสบายทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากมักจะซื้อความสบายก่อน คนรวยที่มีบริษัทมักจะทำสิ่งต่อไปนี้ ข้อ 1 รายได้ ข้อ 2 รายจ่าย ข้อ 3 เสียภาษี ส่วนลูกจ้างของบริษัทมักจะทำดังนี้ รายได้ เสียภาษี และรายจ่าย วิธีทำเงินของคนรวยในชีวิตจริง คนกล้ามักจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่มีแต่ความฉลาด ถ้าจะเก่งเรื่องเงินคุณต้องมีความรู้และความกล้าเข้าไปด้วย หมายถึงว่ากล้าที่จะบริหารความเสี่ยง กล้าที่จะพบเจอความเสี่ยงบ้าง 4 ทักษะที่คุณจะต้องมี ถ้าเกิดว่าคุณอยากร่ำรวยทางด้านการเงิน ความเข้าใจ ความสามารถในการอ่านตัวเลข กลยุทธ์ในการลงทุน ศิลปะในการลงทุน การตลาด อุปสงค์และอุปทาน กฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นมีนักลงทุนอยู่ 2 ประเภท พวกแรกชอบลงทุนแบบตรงไปตรงมา อีกพวกชอบพลิกแพลงแบบสร้างสรรค์ กว่าจะเป็นนักลงทุนประเภทชอบสร้างสรรค์ได้ จะต้องหมั่นฝึกฝนด้วยทักษะต่างๆ ดังนี้ ข้อ 1 ทำอย่างไรจึงจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ ข้อ 2 ทำอย่างไรจึงจะได้เงินมาทำทุนโดยไม่ต้องกู้ธนาคาร ข้อ 3 ทำอย่างไรจึงจะได้คนฉลาดมาเป็นลูกจ้าง เดี๋ยวป้าขอเพิ่มข้อ 4 ให้นะครับ บางคนเริ่มงงนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ต้องกู้ธนาคารจะทำได้ยังไง ในธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าการระดมทุนนะครับ ก็คือมีคนมาร่วมจอยเป็น partner เป็นหุ้นส่วนกับเรา ก็สามารถมีเงินสดได้โดยไม่ต้องกู้ธนาคารนะครับ โรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าผมอยากแนะนำให้คุณทำงานเพื่อประสบการณ์และการเรียนรู้ที่จะได้รับมากกว่าเพื่อผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินซะอีก และให้มองไปข้างหน้าว่าคุณยังขาดทักษะด้านใด แล้วพัฒนาตรงนั้นให้เป็น expert สำหรับคนที่ลังเลว่าจะออกแรงแสวงหาทักษะใหม่ๆดีหรือเปล่า อยากให้คิดถึงเวลาที่คุณไปออกกำลังกายครับ ตอนที่ยากที่สุดที่คุณจะไปออกกำลังกายก็คือ ตัดสินใจว่าคุณจะไปออกกำลังกายดีหรือเปล่า ผ่านจุดนี้ไปได้แล้วจะสบายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นระหว่างออกกำลังกายคุณจะรู้สึกมีความสุข ภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าคุณตัดสินใจแล้วครับ แม้ว่าจะต้องมีความรู้และไหวพริบทางด้านการเงิน แต่บางคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่สามารถทำช่องทรัพย์สินโตเพิ่ม ได้มากกว่ากระแสเงินสดที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นสาเหตุส่วนใหญ่มาจาก ความกลัว ความคิดด้านลบ ความขี้เกียจ นิสัย ความหยิ่งทะนงตน ถ้าเกิดว่าคุณมี 5 ข้อนี้นะครับ มันก็จะเบรกเรื่องการเงินคุณไป สาเหตุข้อที่ 1 ต้องเอาชนะความกลัวว่าจะต้องเสียเงินให้ได้ซะก่อน ถ้ามีเงินน้อยแต่อยากรวย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือโฟกัสความร่ำรวยมากกว่าความขาดแคลน สาเหตุข้อที่ 2 ก็คือขจัดความคิดลบ ความกลัวโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มองเห็นแต่ข้อเสียของทุกอย่างบนโลกใบนี้ สาเหตุข้อที่ 3 ความขี้เกียจ พ่อรวยสอนให้พูดว่าทำอย่างไรจึงจะซื้อได้ ห้ามพูดว่าไม่มีปัญญาซื้อคำว่าไม่มีปัญญาจะก่อให้เกิดความรู้สึกเศร้าหมองคำว่าทำอย่างไรจะสร้างความกระตือรือร้นความตื่นเต้น ต้องคิดเพื่อหาคำตอบ หากปราศจากกิเลสขาดความต้องการที่จะสร้างชีวิตให้ดีขึ้น แล้วโลกเราจะพัฒนาได้อย่างไร สาเหตุข้อที่ 4 อุปนิสัยหรือนิสัยของคุณ พ่อจนมักจะจ่ายเงินให้กับคนอื่นก่อนเสมอ เหลือเท่าไหร่จึงจ่ายให้กับตัวเอง พ่อรวยสอนว่าควรจะจ่ายทุกอย่างให้กับตัวเองก่อนเสมอ ทีนี้ก็จะมีความกดดันที่จะต้องหาเงินมาจ่ายภาษีและเจ้าหนี้ทั้งหลายให้ได้ ความกดดันนี้จะทำให้คุณคิดหาแหล่งรายได้เพิ่มขึ้น และทำทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้เจ้าหนี้มาโวยวายใส่หน้าคุณได้ ถ้าจ่ายให้ตัวเองหลังสุดก็จะไม่มีความกดดันก็จริง แต่จะไม่มีอะไรเหลือเลย สาเหตุข้อที่ 5 ความหยิ่งทะนงตน ความรู้ทำให้ได้เงิน ความไม่รู้ทำให้เสียเงิน พ่อรวยบอกว่าจงขวนขวายความรู้จากหนังสือ และจากผู้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นให้มากที่สุด และในช่วงสุดท้ายนะครับ นี่ก็คือ 10 ประการที่จะช่วยให้คุณมีพลัง ข้อ 1 มีพลังใจเพื่อจะเอาชนะความจริงที่ขวางหน้าให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวย คุณจงหันมามองความจริง อย่าท้อแท้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ หันมามองความจริงว่าคุณทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ ถ้าพลังความอยากของคุณยังไม่แข็งแกร่งมากพอ หนทางแห่งความเป็นจริงก็ยาวไกลครับ ถ้าคุณขาดพลัง ขาดความมุ่งมั่น อะไรๆในชีวิตก็แย่ไปหมดนั่นแหละครับ ข้อ 2 จงมีอิสรภาพในการเลือก เมื่อมีเงินอยู่ในมือ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกอนาคตของคุณว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นจงใช้เงินอย่างชาญฉลาด ข้อ 3 เลือกคบเพื่อนด้วยความระมัดระวัง เพื่อนที่เป็นกลุ่มคนมีเงินมักจะคุยแต่เรื่องเงินเงินทอง เรื่องการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจ ในบางคนเนี่ยพูดเรื่องเล่นหุ้น คุณก็จะได้ข้อมูลวงในจากเพื่อนกลุ่มเหล่านี้แหละครับ ข้อที่ 4 จงสร้างสูตรการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ให้เร็วที่สุด สูตรเดียวที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินในโรงเรียนก็คือทำงานเพื่อเงิน แต่ว่าในสังคมปัจจุบันความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณรู้อะไร แต่อยู่ที่ว่าคุณเรียนรู้สูตรใหม่ๆได้เร็วแค่ไหนต่างหาก ข้อที่ 5 ชำระหนี้ให้ตัวเองเป็นอันดับแรก ประโยชน์จากการควบคุมตัวเอง ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ คุณไม่มีวันรวยหรอกครับ มี 3 ทักษะที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นธุรกิจของคุณเองดังนี้ ข้อ 1 การบริหารกระแสเงินสด ข้อ 2 การบริหารบุคลากร ข้อ 3 การบริหารเวลา นิสัยที่ไม่ดีของคนชั้นกลางชอบทำก็คือ การแคะกระปกและเอาเงินออมออกมาชำระหนี้ ถ้าอยากเป็นคนรวยจะต้องรู้ว่าเงินออมมีไว้เพื่อขยายช่องทางทรัพย์สินไม่ใช่มีไว้จ่ายหนี้ ข้อที่ 6 เลี้ยงนายหน้าของคุณให้ดี ประโยชน์จากคำแนะนำที่ดี นายหน้าจะทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับคุณ คอยติดตามสถานการณ์เพื่อคุณ เชื่อหรือไม่ว่าคนจำนวนมากให้ทิปพนักงานเสิร์ฟอาหารร้อยละ 15-20 ทั้งๆที่บริการไม่ได้ประทับใจมาก แต่กลับลังเลที่จะจ่ายค่านายหน้าเพียงร้อยละ 3-7% เท่านั้น ทำไมเราทิปคนในช่องรายจ่ายมากกว่าคนในช่องทรัพย์สินล่ะครับ ข้อที่ 7 จงเป็นผู้ให้ประโยชน์จากการได้เปล่า นักลงทุนที่ฉลาดควรมองหาอะไรที่มากกว่าผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุน นั่นคือทรัพย์สินที่ได้หลังจากการที่ได้เงินลงทุนครบถ้วนแล้ว นี่แหละครับเขาเรียกว่าไหวพริบทางด้านการเงิน ข้อที่ 8 ทรัพย์สินซื้อความฟุ่มเฟือย ประโยชน์จากการโฟกัส เริ่มสอนลูกหลานและคนที่คุณรัก เรื่องไหวพริบทางการเงินเสียแต่เนิ่นๆ ถ้ายังขาดไหวพริบด้านการเงิน เงินจะฉลาดกว่าคุณ เพราะว่าคุณอาจจะต้องทำงานเพื่อเงินไปตลอดทั้งชีวิต ข้อที่ 9 ความจำเป็นต้องมีพระเอกในดวงใจ ประโยชน์ของการจินตนาการ วันนี้ทำให้ตัวเองมีพลังวิเศษด้วยการชื่นชมขอบคุณตัวเองบ้างนะครับ ข้อที่ 10 สอนผู้อื่นแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทน มันคืออานิสงส์แห่งการให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสร้างเครือข่ายความรู้ คุณต้องการแบ่งปันความรู้ให้ผู้คน คุณก็จะมีรายได้มากเข้ามา เป็นผลของการตอบแทนจากจักรวาลครับ บางคนรู้เคล็ดลับทั้งหมดนี้ บางคนคิดอยู่ครับ แต่ว่าไม่ทำ บางคนชอบทำแต่ไม่คิด คุณควรจะอยู่ตรงกลางเข้าไว้ ข้อ 1 หยุดทุกอย่างแล้วพิจารณาว่าอะไรทำไปแล้วได้ผล อะไรทำแล้วไม่ได้ผล ข้อ 2 มองหาความคิดใหม่ๆบ้างนะครับ ข้อ 3 หาคนที่มีประสบการณ์หรือเคยลงทุนแบบที่คุณสนใจและสอบถามพวกเขา ข้อที่ 4 สมัครเข้าสัมมนา ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ เข้าอบรมเรื่องการเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่ 5 เสนอราคาเพิ่มทางถอยไปด้วย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหุ้นส่วน ข้อที่ 6 เดินวิ่งออกกำลังกายหรือขับรถยนต์ซะบ้าง บางครั้งพักผ่อนซะบ้าง ข้อที่ 7 เรียนรู้เรื่องการเล่นหุ้นให้มากขึ้น การลงทุนให้มากขึ้น ข้อที่ 8 จงเป็นผู้สร้างไม่ใช่ผู้เสพ ทำไมผู้บริโภคจึงไม่รวยเพราะว่าพวกเขาเป็นผู้เสพ ข้อที่ 9 จงหาเงินให้ถูกที่ถูกเวลา ข้อที่ 10 ต้องมองหาคนที่ซื้อก่อนได้ จึงมองหาคนต้องการขาย ข้อที่ 11 จงเรียนรู้จากประวัติของคนสำเร็จ ข้อที่ 12 เริ่มลงมือทำได้แล้ว และขอฝากแง่คิดเล็กๆน้อยๆจากพ่อรวยสอนลูกเอาไว้ช่วงท้ายนะครับ พ่อจนเรียนให้เยอะๆจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง พ่อรวยเรียนมากๆจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง พ่อจนเรื่องเงินต้องปลอดภัยไว้ก่อน พ่อรวยต้องรู้จักวิธีจัดการความเสี่ยงเรื่องการเงิน พ่อจนห้ามพูดเรื่องเงินตอนกินข้าว พ่อรวยชอบพูดเรื่องเงินตอนกินข้าว พ่อจนถ้ามีเงินจะชำระหนี้เป็นอันดับแรก พ่อรวยถ้ามีเงินจะชำระหนี้เป็นอันดับสุดท้าย พ่อจนประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อสะสมเงินประหยัดและออมเงิน พ่อรวยใช้เงินทุกบาทเพื่อการลงทุน พ่อจนสอนวิธีเขียนประวัติส่วนตัวอย่างไรจึงจะได้งานทำ พ่อรวยสอนวิธีเขียนแผนธุรกิจอย่างไรจึงจะสร้างงานได้ดีมากขึ้น พ่อจนชาตินี้ไม่มีวันรวยแน่ พ่อรวยเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอก พ่อจนเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ พ่อรวยเงินคืออำนาจ พ่อจนเรียนเพื่อทำงานให้ได้เงินเดือนสูงๆพ่อรวยเรียนเพื่อรู้วิธีใช้เงินให้เงินทำงานให้กับเรา พ่อจนไม่ทำงานเพื่อเงิน พ่อรวยเงินทำงานให้พ่อ พ่อจนคนรวยควรเสียภาษีมากๆเพื่อช่วยคนจน พ่อรวยภาษีทำโทษคนขยันให้รางวัลคนขี้เกียจ พ่อจนความรักเงินเป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่วร้าย พ่อรวยการขัดเงินเป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่วร้าย และนี่ก็คือสรุปหนังสือพ่อรวยสอนลูกแบบจบเล่มนะครับ และแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมีเป็นซีรีส์พ่อรวยสอนลูกออกมาอีก รอติดตามกันนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ๆทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว ไว้ติดตามเล่มต่อไปนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ